สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องกะฝนตกอีกแล้วครับเช้านี้ อ้าว แนมอะไร ไอ้เต้า ไอ้เต้าแนมอะไรฮะ เช้านี้ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง กะเดี๋ยวสิพามาย่างอ้อมบ่อครับ สำรวจกบ สำรวจปลาบื้น <laughs> ไอ้เต้าฮ้องฮน บรรยากาศดอกบัวบานพี่น้องเบิ่ง ป๊าด งามคัก เบิ่งไอ้กบ เพิ่นลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่หม่องดอกบัวนะ กบลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่อง ก็ขึ้นไป คือบ่ขึ้นไปอยู่ในใบบัวล่ะ ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง รอบบัว รอบบ่อครับ ต้นไม้ก็งามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ ป๊าด จักดอกอีหยัง บ่ฮู้จักครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ฮู้จักก็บอกมาหน่อยเด้อครับพี่น้อง อันนี้ดอกหยังครับ คืองามแท้ โอ้ย สวยงามเลยครับพี่น้อง นี่ สองต้น สองกระถาง นี่ งามครับ สวยงามแฮงครับ ดอกไม้เจ็ดสี ดอกเจ็ดสี มณีเจ็ดแสงครับ ชื่อคือหนัง นี่ก็กบ อบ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  มาลี้อยู่อะไรตรงนี้ ฮะ เจ้าจะมาลี้อยู่แบบนี้ไม่ได้นะ เจ้ามาลี้อยู่ตรงนี้ เจ้าไม่ได้กินเหยื่อนะ บรรยากาศยามเช้าๆครับ หลังจากที่ฝนตกรินครับ เมื่อคืนกะการแสดงของสาวน้อยเพชรแพงก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้วันที่ 4 ครับ อยู่ที่ ข้างหมอชิดใหม่ระยอง งานกะได้ยกเลิกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าน้ำท่วมครับ ฝนตกหนักน้ำท่วมบ่สามารถที่สิตั้งเวทีได้ครับพี่น้อง ก็ได้ยกเลิกไปก่อนเนาะครับเนาะงานวันที่4เนาะครับเนาะ อ่ะ นั่นกบตัวหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นบักยม นะสิย่างอ้อมสำรวจนี่คือการล้อมผ้าไหมครับ ล้อมไม้ ตัดหญ้าตัดหยังออกแล้ว ล้อมมันก็สามารถที่สิ ล้อมได้ดีขึ้นนะครับ มันก็สิบ่ติดหญ้าบ่ทับหญ้า ว่าน้ำหัว น้ำซอดหม่องนี้เมื่อวานนี้ แล้วก็หม่องนี้อีกหม่องหนึ่ง นี่ อีกหม่องหนึ่ง สองหม่องเมื่อวาน แง่ น้ำพุเฮาถืกน้ำท่วมครับ พอถืกน้ำท่วมก็เลย เปิดเบิ่งมันก็เลยขึ้นแค่นี้ครับ เป็นน้ำพุ น้ำผุด น้ำบ่พุ่งนะมันเป็นน้ำผุดครับ
น้ำมันสิเป็นแนวนี้
น้ำท่วมหัวมันเนาะ น้ำท่วมหัวน้ำพุมันก็เลยขึ้นบ่ได้มันก็เลยขึ้นได้แค่นี้
แค่นี้ก็งามอยู่จ้ะ
แค่นี้ก็งามแล้ว แต่ว่าถ้าได้ซ้ำแบบนั้นนะงาม อันนี้มันลงต่ำอยู่อันนี้มันเลยขึ้นต่ำ
อันนั้นน่ะงามพอดี อันนี้มันบุญซื่อๆ
แต่แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ออกซิเจนหลายเลยครับเห็นบ่ปลามันมารับออกซิเจนนะเห็นบ่ ปลามันมาแล่นอ้อ มันมาว่ายรับออกซิเจนอยู่ข้างๆน้ำพุครับเบิ่งปั๊บปั๊บปั๊บอุบอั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 บอยู่นะ <laughs> เป็นตาเบิงครับพี่น้อง เช้านี้ปลาบ่บื้นครับบ่เห็นปลาบื้น โดบ่เห็นมาเลย ถ้าบ่มีปลาบื้นโดกับเพิ่นก็บ่มาใกล้เด้ กบเบิ่งครับ นี่ นั่งเอ็ดเป็ดอัดปาดอยู่นี่ พูน ทางบ่อนั่งตุปุติปิอยู่ นี่ เห็นบ่ ฟังพุ่นก็มีครับข้างๆ แพลอยพวกนี้ต้องเอาเข้ามัดไว้ข้างฝั่งให้หมด ให้กบได้ขึ้นงอยขึ้นนั่งนะครับ นี่ผัก ถืกฝนซุมื้อเอาโลดยุบลงซุมื้อ นี่ ถั่วครับ กำลังขึ้นค้าง เกี่ยวกันม่วนกันไป ดอกกำลังออกครับ จักหน่อยก็ได้กินหน่วยแล้วตัวนี้ ใบกะเพราก็งามงามพี่น้อง ผัดใส่หยังดี เมื่อวานผัดกบแล้ว มื้อนี้สิผัดหยังดีครับ ผัดปลาดุกบ่ได้บ่ปลาดุก ปลาดุกก็บ่ได้พี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้ปลาดุก หรือสิผัดหอยเชอรี่บ่ ผัดกะเพราหอยเชอรี่ แซ่บอยู่เด้พี่น้อง อย่าว่าเด้ นี่ โผล่หัวปอกรออยู่นี่ กบ เอาเปิดผาทางนี้ออกแล้วครับ กบเริ่มสิเข้าไงแล้ว เข้าไงไส ใต้เฮือนนี่แหละนะ อยู่ข้างกอข่าก็มีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองพูน แบ้น้อยน้องหญิงครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง ฝากสนับสนุนทีมงานหลังบ้าน ฝากช่องปอวัน แม่ครัวน้องหญิง และกับป้านางแม่บ้านน้องหญิงนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ